เรื่อง Woman King นั้นได้ A บวกนะครับผม โอ้โห ยากนะฮะ ยากมากเลยอ่ะ คือปีหนึ่งอ่ะมีน้อยนะครับผม CinemaScore มีปีหนึ่งอ่ะไม่เกิน3เรื่องต่อปี
They'll never take my power, power, power.
นะไม่เกิน3เอาง่ายๆนะครับปีนี้อ่ะเรื่องเดียวนะครับที่ได้คือ Top Gun นะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า คือ Top Gun น่ะได้อ่ะ นั่นแหละครับ Top Gun ได้อย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆอ่ะมันมาได้อย่างเงี้ยของโซนี่นะเรื่องนี้ ผมว่านะ ได้เงินค่อนข้างเยอะ คือมันมีการประเมินออกมาแล้วนะว่าพรุ่งนี้นะฮะที่อเมริกาฉายแล้วเรื่องเนี้ยพรุ่งนี้จะมีการ
An evil is coming
เปิดเผยตาราง box office ในสัปดาห์นี้ออกมานะครับผม
that threatens our kingdom,
นะฮะ สัปดาห์นี้ออกมาเนี่ย ตอนแรกอะคาดการณ์แค่10 ล้าน
our freedom.
12 ล้านเหรียญ แล้วก็คาดการณ์ใหม่เป็น15 ล้าน
But we have a weapon
แล้ว มีการประเมินกันว่าพรุ่งนี้อาจจะเกือบ20 ล้านเหรียญนะฮะเปิดตัว
they are not prepared for.
นี่ครับเป็นผล ของคุณภาพหนังที่มันดี มันทำให้คนดูอ่ะ เข้าไปดูเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็มีโอกาสทำเงินได้มากกว่าอะไรเงี้ยเนี่ย
My king, the Europeans wish to conquer us.
อัน นี้ก็เป็นตัวอย่าง แล้ว ถ้าเกิดทำได้อย่างนั้นจริงๆอ่ะ
They will not stop until the whole of Africa is theirs.
ที่ อเมริกาเนี่ยมันจะกอบโกยได้อีกเกือบเดือนเลยฮะเพราะว่าแบล็กอดัมเนี่ยมันเข้าช่วงกลางเดือนตุลานะ
We must fight back for our people.
ครับผม ก็เป็นหนังที่ชูเลยฮะ ที่จะกวาดแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ A บวกเพราะว่าที่เทศกาลรู้สึกจะเป็น โตลอนโตนะครับผมเขาก็พูดกันว่า
Some things
หนังดีมากอะไรเงี้ยสุดยอด
are worth fighting
แล้วทางเว็บไซต์ Rotten Metacritic แล้วก็ CinemaScore Rotten เนี่ย90 กว่านะครับผม คนดู 80% A บวก CinemaScore เชื่อถือได้ คือทำโพลอะฮะพอคนดูอ่ะเดินออกจากโรงหนังเนี่ย ก็ หยิบตัวอย่างมาทำสำรวจเลย ได้เกรด A บวก ระดับเดียวกับ Top Gun อะไปดูแน่นะ แต่ในไทย โอ้ย ไม่ไหวว่ะ คือหนักนะ คือตอนแรกอ่ะหนังเรื่องนี้จะเข้าพออเมริกานะครับผม นั่นนะครับ แต่ไปหลีกทางให้หนังฮีโร่ที่ฉายซ้ำอ่ะ โอ้โหกากมากเลยนะครับผม คือยุคตกต่ำของวงการคนดูอ่ะหนังไทยอย่างแท้จริงเลยอ่ะ release อะครับผม ไปหลีกทางให้ Spider-Man No Way Home release แล้วอีกเรื่องคืออะไรรู้เปล่า Avatar release คือ จะดูหนังซ้ำทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ จริงๆอ่ะ คนเข้านะ ถ้าเกิดหนังมันดีอย่างเงี้ย คนเข้า นะครับผม ได้กระแสจากอเมริกาช่วย แต่ว่าสงสัยทางค่ายหนัง ทางโรงหนังนะฮะผมเมเจอร์ SF อ่ะ บอกว่ามันคงได้เงินยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย เลยเอาหนังที่ ของตาย ตัวไอ้ Spider-Man No Way Home release เพิ่ม10 นาที ผมไม่ดูเลยฮะ release อ่ะ <laughs> มาหลอกขายเพิ่ม10 นาทีไม่ดูอ่ะเกลียดดูแล้วผมดูไป 2-3 รอบนะฮะโอ No Way Home ผมดู IMAX ด้วยดูรอบธรรมดาด้วยรู้สึกจะ2 รอบนะฮะ ดูทั้ง2ระบบ อวตารเนี่ยผมก็ดูใน Disney Plus แล้วก็ดูในโรงมาก่อนสมัยวัยรุ่นเลย แต่อวตารผมจะไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มันจะมีระบบใหม่นะฮะอวตารเนี่ยเป็น high frame rate นะครับผม30 เฟรมต่อวิมันจะลื่นไหลคือ high frame rate เมื่อก่อนอ่ะจะเป็นพวกฮอบบิทนะฮะที่ได้ฉาย high frame rate มันจะลื่นไหลมากเลยฮะแล้วก็ใส่แว่น 3D มันจะลื่นเลย HFR เนี่ย อาจจะไปดูอวตารแบบ high frame rate นะครับผมน่าดูอยู่ นั่นแหละก็เลยหลีกไปแล้วไปลงฉายพฤศจิกานะครับผมนานมากอ่ะ นะ อีก2 เดือนนะครับผมคือหนังเรื่องนี้ว่าด้วยนักรบนะครับผมอาโกจีนะ
You are called to join the King's Guard.
นักรบหญิงล้วนแอฟริกันนะครับผม จริงจากเหตุการณ์จริงนะ
No kingdom in all of Africa shares this privilege.
ในศตวรรษที่ 18 นะครับผม เนี่ยนายพลนานิสกาขุนพลหญิงสุดแกร่งเนี่ย
Train hard, fight harder.
รับหน้าที่ฝึกทหาร ใหม่เพื่อป้องกันอาณาจักรนะครับผม
We fear no one.
จากอาณานิคมชาวยุโรปที่กำลัง
And we fear no pain.
บุกลุกรานเข้ามานะครับผม The Woman King นะ
I offer you a choice.
เปลี่ยนละ คือ
Fight
เป็นพฤศจิกาแล้วครับ ผม
or we die.
ไม่ใช่6 ตุลาละอันนี้ยังเก่าอยู่นะ6 ตุลา <laughs> นะครับผม โอเค
To be a warrior, you must kill your tears.
ดูช่องแชทหน่อย มีคนดู โอเคนะฮะ เรื่อยๆ แต่จริงๆนะฮะ คืออย่างไอเนี่ยอะไรอะ Top Gun มัน A บวกนะครับผมใช่ฮะเป็นเรื่องแรกของปีนี้ ซึ่งยากนะคือหนังเนี่ยต้องเกือบ perfect นะครับผมถึงได้ A บวกเนี่ยนะฮะ ซึ่งหนังอย่างนั้นน่ะ การเล่าเรื่องต้องเป๊ะมากเลย จับตาดูดีนะผู้กำกับคนเนี้ยได้กำกับหนังเรื่องต่อไปแน่นอนนะฮะถ้าเกิดได้ A บวกเนี่ยจาก CinemaScore เนี่ยเอาง่ายๆนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆ CinemaScore เนี่ยวิธีการจัดทำเกรดเขาอะ คือคนดูออกจากโรงหนังใช่ไหม ก็เลือกเลยฮะ หยิบสำรวจมาตามช่วงอายุตามเพศด้วย เพศชายมาเท่านี้เพศหญิงเท่านี้เด็กอายุเท่าไหร่มา แล้วก็ให้ทำแบบสำรวจ แสดงว่าหนังเรื่องนี้ มันถูกใจ คนทุกเพศทุกวัยเลย นะครับได้ A บวกเนี่ย ถูกใจคนทุกเพศทุกวัยดูได้เป็นครอบครัว แล้วก็ หนังอ่ะ สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยฮะ ยากอะถ้าเกิดใครดู CinemaScore มาตลอดอะ A บวกเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะน้อย ทำได้เนี่ย ก็ยินดีด้วยนะฮะกับ Woman King นะครับผมทางค่ายโซนี่ แล้วก็ในไทยเนี่ยพฤศจิกายนนี้นะ ก็ยังดีนะครับที่ได้ดูในโรงนะครับผม <laughs> นะฮะ ทางค่ายโซนี่เพิ่งพลาดหวังมาจากเรื่อง The Invitation นะฮะหนังแวมไพร์ ไม่ไหวนะฮะถ้างั้น มาดูในโรงมา โอ้โหเลอะเทอะมากนะฮะ The Invitation นาตาเลียเอมมานูเอลนะครับผมเป็นนางเอกนะครับผม อันนี้วิโอลาเดวิสนะ ที่เล่น Suicide Squad นะครับผม